สวัสดีครับ วันนี้มารีวิวไฟเตอร์ 03 นะครับ ราคาเบาๆครับผม เปิดแคปนะครับ ตัวนี้เป็นเทอร์โบแท้โรงงานนะฮะ เทอร์โบ IHI นะฮะ เป็นตัวแท้ เปิดแคปสบายๆนะฮะ ขึ้นลงสะดวก นี่ ขึ้นลงสะดวกภายในสวยครับผม นี่ภายในข้างลงข้างหลังไม่ขาดนะ เก็บงานเรียบร้อย แอร์เย็นครับผมคันนี้ ขัดสีสวยครับ สีเสริมมีริ้วรอยตามการใช้งานครับ นี่ มีด่างบ้างนะฮะ เล็กน้อย แต่สีข้างๆอะไรสวยหมดนะฮะ สีเดิมครับผม รถไม่เคยทำสีนะ นี่เครื่อง ฮะ บิด ไอตัวนี้ลืมบอก นี่ตัวนี้เป็นทุกคันนะฮะ มีลูกค้าถามว่า ไอ ทำไมต้องเผาหัวตัวนี้เผาหัวหมดทุกคันนะครับ และลูกค้าแยกเป็นสวิตช์กดสตาร์ทนะอยากเท่ เป็นสตาร์ทมือไม่ต้องบิดกุญแจ นะบิดแค่กุญแจนี่แล้วก็สตาร์ทนี่ได้เลยกดปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ลูกค้าบอกอยากเท่เหมือนอยากเหมือนตัวใหม่ เครื่องดี นี่เสียงเครื่อง นะ เป็นท่อหน้าเพลานะฮะ รถเป็นท่อหน้าเพลา เปลี่ยนกองโซล่าให้ใหม่ นะ เครื่องดีนี่ ระบายแทบไม่มีเลยนะ เครื่องเย็นๆแต่ถ้าเครื่องร้อนเครื่องอะไรก็มีบ้างนะ นี่ เครื่องดีกับสีสวย ระบบไฟฟ้าเช็คให้หมดแล้ว รถพร้อมใช้งานภาษียังไม่ขาด นะไปคุ้มๆราคา 99,000 อย่าคิดเยอะครับเปิดแคปปี 03 โอเคยังไงสนใจติดต่อได้ขอบคุณครับ